คนเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันใหญ่มันมีบาร,รมีของตำแหน่งคุณอนุทินจะรู้สึกอย่างไรใหม่ๆอาจจะพอได้พอทนได้แต่เฮ้ททำไมมึงมายุ่งกับกูทุกเรื่องวะทำไมต้องมากำกับกูทุกเรื่องวะกูเป็นนายกรัฐมนตรี าจารย์ครับตอนนี้รัฐบาลของคุณอนุทินก็เป็นนายกอยู่นะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอนุทินกับคุณเนวินเขาก็ยังต้องอยู่ร่วมกันอยู่หรือเปล่าแล้วก็ยังต้องพึ่งพากันไหมหรือยังไงในอนาคตนะครับแล้วก็ยังมีคุณธรรมนัฐอกีกที่เข้ามามีเกี่ยวข้องกันด้วยนะอาจารย์อาจารย์ว่าเขารวมกันเ็าจะไปกันรอดไหมครับอาจารย์ลองวิคเคราะห์อยเรื่องนี้น่าน่าคิดนะครับ เพราะมีคนพูดมาโดยตลอดว่าคุณอนุทินต้องมีคุณเนวินคุณเนวินต้องมีคุณอนุทินแล้วสรุปแล้วเนี่ยมันยังจะต้องมีกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าและลึกๆเนี่ยมีคนบอกว่าคุณเนวินเนี่ยเหมือนกับจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลกำกับ บริหารจัดการทุกเรื่องเขาบอกว่าเผอเผอนายกก็อยู่ในการกํากับของคุณเนวินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมาพูดกันไปแต่เรื่องของคุณธรรมนัสอันนี้เพิ่งมาที่หลังเขาอาจจะไม่ได้เป็นบัดดี้กันแต่มากันเป็นเรื่องเฉพาะกิจของการเป็นรัฐบาลเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดเหล่านี้ จะเป็นสมการการเมืองกันได้ตลอดไปไหมและจะอยู่กันร่วมกันเป็นรัฐบาลจนกระทั่งถึงรัฐบาลหน้าหรือเปล่าผมเริ่มจากคุณอนุทินกับคุณเนวินต้องยอมรับกันว่าคู่นี้เป็นบัตดีต้กันลึกๆเนี่ยผมว่าคุณอนุทินมีของบางอย่าง ที่คุณเนวินไม่มีและคุณเนวินเนี่ยก็มีของบางอย่างที่คุณอนุทินไม่มีเมื่อเอามารวมกันแล้วจึงกลายเป็นว่าสองคนนั้นมีของแข็งที่จะไปด้วยกันได้เอาละ่ะเราก็มาดูกันว่าความจริงเนี่ย ผมเคยพูดมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีบารมีมีความพร้อมในตัวในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์ความสำเร็จในชีวิตประสบการณ์ทางการเมือง1้อยแปดพันประการเหล่านี้เราเรียกว่ามีความพร้อม เราสังเกตดูคนที่มีบารมีและมีความพร้อมเนี่ยเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยตัวเองเช่นพลเอกเปรมพลเอกประยุทธ์คุณชวนคุณอภิสิทธิ์คุณทักษิณคนเหล่านี้ก็ต้องถือว่าเขามีความพร้อมมีบารมีแม้จะไม่ได้ครบถ้วนเหมือนคนบางคน แต่ถือว่ามีความพร้อมในบางส่วนบางอย่างที่เป็นจุดแข็งของเขาที่เขาเรียกกันว่าเป็นดาวเลิกมีแสงในตัวของตัวเองแต่คนบางคนเนี่ยมันเป็นเพียงดาวเคราะห์เช่นคุณยิ่งรักคุณเศรษฐาคุณสมชายหรือคุณอุ้งอิงล่าสุดเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ได้มีแสงเหมือนดาวเลิกในตัว เป็นเพียงดาวเคราะห์ต้องอาศัยแสงของคุณทักษิณหรืออาศัยคนอื่นจึงทําให้มีแสงและเป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณอนุทินก็ในทํานองเดียวกันเขาก็เป็นคนที่มีมนุษย์สัมพันธ์เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดีแต่เขาไม่ใช่ดาวเลิกเขาเป็นดาวเคราะห์ที่ต้องอาศัยแสงของคนอื่น ที่แล้วมาถ้าเราจะสังเกตบทบาททางการเมืองของเขาเนี่ยเขาเป็นเพียงพระรองยังไม่เคยเป็นพระเอกด้วยตัวของเขาเองและการเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาก็ไม่ใช่ดาวเลิกในพรรคดาวเลิกในพรรคจริงๆคือคุณเนวินแต่คุณเนวินด้วยภาพลักษณ์อาจจะไม่เหมาะในการเป็นหัวหน้าพรรค จึงต้องเอาคุณอนุทินมานะว่าเป็นหัวหน้าพรรคเขาเป็นคนก,กลางๆเป็นคนเรียบๆไม่มีศัตรูอะไรกับใครเท่าไหร่เหมือนคุณชวนต้องมีเสน่หคุณอภิสิทธิ์ต้องมีคุณพุเทพลนเอกประยุทธ์ต้องมีพลเอกประวิตรแปลว่าพลเอกประยุทธ์แม้ว่าจะมีบารมีมีความพร้อมแต่มันก็ต้องมี คนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยกำกับในเรื่องการเมืองบางเรื่องบางสิ่งแต่ภาพและบารมีของพลเอกประยุทธ์ได้คุณอนุทินถ้าจะว่าไปแล้วทำงานการเมืองก็งั้นๆแหละยังไม่มีอะไรที่โดดเดน่นที่เปรี้ยมปปลางชนิดที่ว่าโดนใจพี่น้องประชาชนชนิดว่าเป็นดาวเด่นทั้งการพูดจาการปรสาสัยการทำงานเนื้องาน ผลงานที่เป็นชิดด้นเด่นๆของเขาเลยเนี่ยยังไม่มีแต่เขาอยู่ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยที่มีสอสอภายใต้กํากับของคุณเนวินทั้งคู่เอามาแพ็คแล้วก็ไปด้วยกันพูดกันตรงๆคุณอนุทินอยู่ใต้ปีกของคุณเนวินมาโดยตลอดรู้สึกอะไรไหม ผมว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเพราะต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าในสถานการณ์นั้นในสถานการณ์นี้ต้องพึ่งพาอาศัยและไปด้วยกันขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับวันนี้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพักซุกอยู่ใต้ ีกของใครก็พอดาแต่คนเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันใหญ่มันมีบาร,รมีของตำแหน่งพอไปทำตัวซุกอยู่ใต้ปีกหรือให้คนอื่นกำกับตัวเองในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือล้วงลูกเข้าไปทุกเรื่องคุณคิดดูสิครับคุณอนุทินจะรู้สึกอย่างไร ใหม่ๆอาจจะพอได้พอทนได้พอรับได้แต่เฮ้ทำไมมึงมายุ่งกับกูทุกเรื่องวะทำไมต้องมากำกับกูทุกเรื่องวะกูเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกันถ้าเราจะสังเกตพลเอกประยุทธ์ใหม่ๆก็ยอมพลเอกประวิทธทุกอย่างไม่ถึงขนาดอยู่ใต้ปีกหรอก แต่พลเอกประวิตยคุมทางด้านการเมืองคุมทางด้านพรรคพลังประชารัฐคุมทางด้านทุกสิ่งทุกอย่างให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่มันนานวันเข้านานวันเข้าไอ้นู่นก็สั่งไอ้นี่ก็ขอไอ้นั่นก็บอกไอ้นี่ก็มากำกับืหมันชักมากไปหรือเปล่าท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าในที่สุด สองคนก็ต้องมีอันเป็นไปแล้วก็แยกทางกันเดินความรู้สึกทั้งลูกน้องบริษัทบริวารมันก็เริ่มแบ่งแยกแล้วก็แตกทับไม่แตกก็เหมือนแตกคุณอนุทินก็จะไปในทํานองนั้นก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องให้คนอื่นมากำกับเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีลูกน้องก็มีพักพวกก็มี ไปไปมามาแต่ละฝักแต่ละฝ่ายมันก็จะแบ่งพกแบ่งเหล่าแบ่งพวกแบ่งลูกน้องในสมัยนี้ในระยะเวลาสี่เดือนแปเดือนเนี่ยมันยังพอทนกันอยู่ได้แล้วถ้าเกิดในสมัยหน้าจริงๆคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วยังมีคุณเนวินคอยกำกับอยู่อย่างนี้เชื่อผมเลยครับวันหนึ่งจะต้องแตกแล้วก็ต้องแยกจากกันคุณอนุทิน ก็จะถือว่าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินก็จะต้องถือว่าเฮ้ยมันเป็นเด็กปั้นฉันเหมือนที่คุณทักษิณเคยถือว่าเฮ้ยเนวินก็ดีอนุทินก็ดีรรมนัดก็ดีมันเด็กปั้นฉันแต่เห็นไหมวันนี้เขาไม่ใช่วันนั้นและอนุทินวันนี้เขาไม่ใช่เด็กในคาถาของเนวินวันนั้นเพราะวันนี้อนุทิน เป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งที่ผมประเมินและวิเคราะห์ไว้ท่านผู้ชมลองตามดูนะครับมันมีบทเรียนทางการเมืองในลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดแม้แต่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตธ์เราก็เห็นกันอยู่หลัดหลัดเชื่อหรือเกินกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองจะบทขยี้ อนุทินกับเนวินต่อไปจะพูดถึงคุณธรรมนัตคุณธรรมนัตเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินในครั้งนี้จะเห็นได้เลยครับว่านายกอนุทินกับบทบาทหรือภาพลักษณ์ของคุณธรรมนัตเนี่ยมันไปคนละเรื่องคุณอนุทินอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาให้เกียรติคนอื่นเคารพคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือใครก็าตามแต่คุณธรรมนัตเห็นไหมความที่เป็นคนใจถึงพึ่งได้เป็นคนจริงจังดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดเลือดพลานโอ้โหกุ้มตามเปลี่ยงปลาง่ากล้าได้กล้าเสียจนกระทั่งมาเป็นพักกล้าร,รมนี่แหละคือ ลีลาบทบาทของคุณธรรมนัสอัดขราชการก็อัดกันต่อหน้าเวทีเดี๋ยวผมจะย้ายคุณเดี๋ยวผมจะเล่นงานคุณเดี๋ยวชีวิตคุณจะไม่มีเอาละจะพูดจริงหรือพูดเล่นหรือจะแสดงบทบาทอะไรยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าบทบาทอย่างนี้มันต่างกับคุณอนุทินแบบฟ้ากระหิวคนละเรื่องเลย แต่อย่าลืมนะครับว่ามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและมาเป็นรัฐบาลร่วมกันเมื่อคุณธรรมนัสเสียหรือข้าราชการไม่พออกพอใจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลหรือรัฐมนตรีมันกลางเหลือเกินว่าเห็นเราเป็นอะไรวะเหยียบย่ำยังไงก็ได้จะย้ายอย่างนั้นจะล่ออย่างนี้ข้าราชการเขาจะรู้สึกยังไงเขาอาจจะต้องไประบายกับใครหรืออาจจะต้อง ไปพูดถึงหูนายกรัฐมนตรีมันก็จะกลายเป็นเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายรัฐบาลได้ซึ่งเกิดจากเนื้อในของฝ่ายข้าราชการประจำและในทํานองเดียวกันภาพลักษณ์แบบนี้มันไม่ใช่ภาพลักษณ์ของคุณอนุทินและคุณอนุทินไม่ได้เป็นแบบนี้ลึกๆเขาต้องมีความรู้สึกอยู่ในใจ้จะพูดจะบอก บางทีมันก็อาจจะกินใจกันในทํานองเดียวกันคนอย่างร้อยเอกธรรมนัสนักเลงภาพเขาเป็นคนนักเลงเป็นคนใจถึงผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ค่อยฟังใครเหมือนกันแน่นอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็ยังเกรงเกรงแต่หลังจากนั้นไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เกรงใจดูสิพลเอกประวิทย์ ยังแยกทับแยกวงกันอยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็จะฟังพลเอกประยุทธ์เหมือนกันอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดความคุณทักษิณเสียแล้วและถ้าเกิดคุณอนุทินทําอะไรที่ขัดใจคุณธรรมนัตขึ้นมาคิดไหมล่ะว่าคุณธรรมนัตอาจจะล่อซะก็ได้เพราะเขาก็เคยล่อคนอื่นๆมาแล้วทั้งนั้นความที่คุณอนุทินเป็นนายก ยังไม่มีบารมีอยู่ในตัวแบบปึกๆและยังไม่ได้มีความพร้อมในสัพพะกำลังในทุกๆด้านเหมือนคนอื่นๆแต่มีคนอย่างคุณเนวินมีคนอย่างคุณธรรมนัสอยู่ข้างๆและคนอย่างคุณเนวินเคยอยู่กับคนนู้นคนนี้ก็ล้มคนนู้นคนนี้มาแล้วหลายๆคุณธรรมนัส ก็เคยอยู่กับคนโน้นอยู่กับคนนี้และเคยอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดๆก็ล้มคนเหล่านี้มาแล้วทั้งนั้นคนอย่างคุณอนุทินมีอะไรเท่าคุณทักษิณมีอะไรเท่าพลเอกประยุทธ์มีอะไรเท่ากับพลเอกประวิตธและมีอะไรเท่ากับคุณชวนเท่าคุณอาพิธิวันนี้เราจะเห็นว่าคุณอนุทิน ต้องอาศัยคุณเนวินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณอนุทินและในทํานองเดียวกันคุณอนุทินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณธรรมนัสเพื่อเป็นเสียงให้มีพลังพอคุณธรรมนัสเองก็ต้องอาศัยผ้าของคุณอนุทินก็แปลว่าทั้งสามคนนี้ต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งมันก็ไม่สามารถจะมาเป็นรัฐบาลได้อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ในทํานองเดียวกันในอนาคตผมเชื่อว่าสามคนนี้ก็ยังจะเกาะกลุ่มกันต่อไปเพื่อหวังเป็นรัฐบาลในครั้งหน้าแต่อย่าลืมนะวันนี้อะไรก็ได้ที่คุณอานุทินยอมคุณสองคน แต่ศักดิ์ศรีของความเป็นนายกรัฐมนตรีมีลูกน้องมีพรรคพวกมีตำแหน่งแห่งหนจะทำตัวเป็นลมใต้ปีกคุณทั้งสองอีกต่อไปผมเชื่อว่าคนอย่างคุณอนุทินก็ต้องคิดและถ้าคุณทั้งสองยังทำตัวแบบชนิดที่มองว่าเขาเป็นลูกน้องเขาก็คงจะไม่ยอมคุณอีกต่อไป คุณก็จะเห็นได้ว่าการเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยแม้แต่พลเอกประยุทธ์ที่ผ่านไปหลัดหลัดนี่แหละพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตธในที่สุดก็ต้องแยกกันเดิมเชื่อหลือเกินว่าคุณอนุทินคุณเนวินคุณธรนัสก็จะเป็นไปในทำนองเหมือนกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกคอยดู ผลทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเรื่องนี้ก็รอเธอะครับว่าการเวลาจะพิสูจน์อนุทินเนวินธรรมนัตจะจบลงอย่างไร